กาศตัวเลขสำคัญของสหรัฐ คืนนี้จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งก็จะส่งผลไปยังการกำหนดนโยบาย คิว อี จะลดหรือไม่ลด ก็ต้องวิเคราะห์ประกอบกันไปด้วย แต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับผู้รู้กันค่ะ ช่วงนี้มาจับสัญญาณการลงทุนในทองคำกันผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สองหกแปดเจ็ด เก้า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 
วันนี้ค่ะพูดคุยกันนะคะกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ค่ะประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion and Futures คุณพวรรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณศรีนาถค่ะ
ค่ะวันนี้ถ้าเราดูจากกราฟแท่งเทียนนะคะเห็นเป็นแท่งเทียนสีเขียวๆแต่ว่าการเคลื่อนไหวนี่ก็ดูว่าราคาทองคำจะไม่ไปไหนไกลนะคุณพวรรณ์ค่ะ
ค่ะ ช่วงสัปดาห์นี้สังเกตได้ว่าทางซีกเอเชียเนี่ย การเคลื่อนไหวของทองคำจะอยู่ในกรอบค่อนข้างแคบจริงๆ แต่จะเริ่มเคลื่อนไหวเยอะๆจริงๆ
ค่ะ
ก็คือหลังช่วงที่ทางอเมริกาเปิดหรือตรงท้ายตลาดของซีกยุโรปนะคะ วันนี้ปัจจัยหลักๆที่นักลงทุนต้องจับตามองก็จะเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ประมาณการอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน ตำแหน่ง สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเองถ้าประกาศตามที่คาดการณ์ก็ตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ผลักดันให้ทองคำเนี่ยมีโอกาสดีดขึ้นได้ แต่สังเกตสองวันที่ผ่านมาเนี่ยแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า เป็นต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง สังเกตได้ว่าสองวันนี้ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ ถ้าวันนี้เทสอีกสักครั้งหนึ่งผ่านไม่ได้เนี่ยเชื่อว่าน่าจะไปหาแนวรับ รับแรกอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ รับถัดมาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ถ้าเทสไม่ผ่านก็น่าจะกลับขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ
ค่ะและแบบนี้กลยุทธ์สำหรับนักลงทุนถ้าใครที่รู้สึกรับความเสี่ยงได้และอยากจะลงทุนในราคาทองคำถ้าเราเห็นลงมาแถวๆแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เสี่ยงเปิดสถานะลองได้ไหมคะ
น่าจะน่าจะลองเปิดสถานะลองได้อะค่ะ เพราะว่าเชื่อว่าถ้าประกาศตามตัวเลขตามตามที่คาดการไว้จริงๆ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวส่งผลให้ทองคำสามารถดีดกลับขึ้นไปได้ แต่ถ้าเทสครั้งนี้ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ไม่ผ่าน ก็น่าจะมีโอกาสลงโลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะก็กลยุทธ์ช่วงนี้ก็อาจจะยากหน่อยก็ต้องเข้าเร็วออกเร็วที่แนะนำกันมาตลอดนะคุณพวรรณค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะทิศทางยังไม่ค่อยชัดเจน
ค่ะ
กรอบกับบาทก็ยังค่อนข้างอ่อน อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่นักลงทุนลงทุนระยะยาวแล้วค่อนข้างเสี่ยงค่ะ
ค่ะได้ค่ะถ้างั้นวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะคุณพวรรณ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะนั่นก็คือมุมมองนะคะจาก วาย แอล จี ค่ะซึ่งก็สรุปให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะคะว่าคืนนี้มีตัวเลขที่เราต้องติดตามค่ะสำหรับคนที่อยากลงทุนในทองคำก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ซึ่งประมาณการของเขาเนี่ยออกมามากกว่าตัวเลขครั้งก่อนเพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมามากกว่าก็จะส่งผลต่อราคาทองคำทำให้ราคาทองคำเนี่ยอาจจะมีโอกาสปรับตัวลดลงมาได้เนี่ยนะคะซึ่งแนวรับเนี่ยก็ หนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบ ถ้าใครที่รับความเสี่ยงได้ ถามว่าเปิด position long ได้ไหม เปิดได้แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นแนวต้านพยายามขึ้นไป test แต่ก็ไม่ผ่านปรับตัวลดลงมาตลอด เพราะฉะนั้นก็เข้าเร็วออกเร็วค่ะ คำแนะนำก็ลองติดตามสถานการณ์แล้วก็ทำตามคำแนะนำของนักวิเคราะห์ด้วยนะคะ ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐประกอบ ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยการเคลื่อนไหวของเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ก็ยังอยู่ในทิศทางการวันนี้ก็กลับมาอ่อนค่าอีกแล้วนะคะ ประมาณเหนือ สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ ก็เป็นข้อมูลที่ให้คุณผู้ชมนำไปวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลเพื่อตัดสินใจในการลงทุนได้ถูกต้องค่ะ กลับมาดูกันที่ภาพรวมการลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ